บางคนก็ไม่พอใจในสิ่งที่ตัวเองเกิดมา บางคนก็อยากจะสูงขึ้น มาดูกันว่าปัญหาระหว่างสาวต่างไซส์จะมีอะไรกันบ้าง ไปติดตามกันเลย ขับรถมันจะไปยากอะไร ยากสิ ถ้าตัวคุณแค่ยืนยังไม่ถึงครึ่งของรถเลย โอ้โห รถคันเบ้อเร่อเลย แล้วจะขึ้นยังไงล่ะเนี่ยเอ้ยมองอะไรไม่เห็นเลยอะฮึบ ฉันทำได้ อีกนิดเดียว ฮึบ อีกนิดเดียว อืม ดีขึ้นหน่อย อ้าว มองไม่เห็นอะไรเลย งั้นใส่เบาะรองเสริมราศีหน่อยดีกว่า เอ้าเยี่ยมเลย ไปกันเลย เฮ้ย เอาล่ะ เวลาต้องออกไปไหนมันก็คิดหนักแบบนี้ดูสิ มีเงินอยู่แค่นี้ก็ได้รถที่มีขนาดที่เห็น เฮ้ย ไม่อยากขับไปไหนเลยอะโอ้ย เฮ้ย เข้ามาแล้วหายใจไม่ออก งั้นเปิดหลังคารถหน่อยดีกว่าเออโอ้ย ไปกันเลย เอ้ยดูหนังไม่รู้เรื่องกันพอดี ทำไมยายเปรตเนี่ยมาบังอยู่เรื่อยเลย เฮ้ย ไม่ดงไม่ดูแล้ว คนสูงก็ไปนั่งหลังสิเว้ย โอ้ย ขาฉันทำไมมันถึงติดที่นั่งตลอดเลย โอ้ย เจ็บเข่าอ่ะ เฮ้ย นี่ขาเรายาวเกินไปหรือว่าที่นั่งมันแคบไปเนี่ย เฮ้ย ไม่ได้อ่ะ งั้นลองทำแบบนี้ดีกว่า เฮ้ยเธอทำอะไรอ่ะ ดูหนังไปเถอะนะ เย้ยทะลุมาแล้วหูแม่แบบนี้ก็ได้เหรอ เอาล่ะ เธอต้องตั้งการ์ดแบบนี้ ใช่ แล้วทีนี้ก็ต่อยมาที่ฉันเลย อ่า ต่อยตรงไหนอ่ะ ตรงหน้าท้องไง ต่อยมาเลย อ๋อเหรอ งั้นต่อย เจ้า ต่อยตรงไหนเนี่ย ท้องนายไง ท้องฉันอยู่นี่ เออหมัดเธอหนักดีนะ เออโค้ชคะ ฉัน ฉันขอโทษ เอ้ย ไม่ไหวแล้ว งั้นเลิกต่อยมวยดีกว่าเรา เฮ้ย หวังว่าจะหล่อเหมือนในภาพนะ เพราะว่าเสียเวลาคุยต้องสองวัน เฮ้ย รูปหล่อที่เราคุยด้วยนี่นะ อ้าว ไงโรส ได้เจอกันสักทีนะ นี่ดอกไม้จ้ะ เออ ขอบคุณนะ ฉันชอบดอกไม้มากมาก เออเจ๊คือ คือผมต้องไปเติมแก๊สนะเดี๋ยวมานะ เฮ้ย นี่แกไม่ใช่รถแท็กซี่นะ จะรีบไปเติมทำไมเล่า นี่จะไปไหนอะ เฮ้ยความสูงของฉันทำให้แห้วทุกทีเลย <laughs> วันนี้เป็นวันที่ดีทำให้เราได้ออกมาเดทเดินเล่นกันในสวนแบบเนี้ยนี่ที่รักสูงไปมั้งหมดบางราศีฉันหมดคือย่อลงหน่อยสิใช่ดีมากจ้ะ โอ้ทำได้อยู่แล้วเพราะผมน่ะทำเพื่อคนที่รักอยู่แล้วนี่นะ แล้วก็ถึงเวลาจูบนี่ที่รักเอื้อมลงมาหน่อยจูบไม่ถึงอะถึงยังยังเอาละเตี้ยก็ไม่มีปัญหาเมื่อแฟนของคุณเป็นหมีที่สามารถอุ้มคุณได้ เอ้ยกระโปรงนี่สวยจังสั่งเลยละกันโอ้โหรวดเร็วทันใจเวอร์ ไหนลองใส่ดูซิว่าจะออกมาเป็นยังไงอะ เย้ยสั่งกระโปรงสั้นเท่าเข่าแต่ได้กระโปรงยาวมาเนี่ยนะ เฮ้ยไม่แฟร์เลยแล้วจะทำยังไงล่ะเนี่ยอ๋อนี่โรสอยากลองใส่กระโปรงที่ฉันเพิ่งซื้อมามะ อืมอ๋อเหรอก็ได้ เย้ยนี่เธอทำไมมันสั้นแบบนี้ล่ะสั่งกระโปรงสั้นมาเหรอ <laughs> เปล่าฉันสั่งกระโปรงเท่าเข่ามา <laughs> เธอตลกจัง เอ้ยอ่างล้างมือกระจกไงมันถึงได้ไปติดบนนั้นน่ะห่างไกลความเจริญไปไหมเนี่ย ฉันจะแปรงฟันทีทำไมมันถึงยากเย็นขนาดนี้เฮ้ยเบื่อเว้ยแต่ว่าเราสามารถจัดการกับปัญหานี้ได้ด้วย ม้วนกระดาษชำระใช่เลย นี่ช่วยหน่อยเอาล่ะอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวเอ้ยได้สักที ฉันจะเอาหอไอเฟลฮึบ เฮ้ยได้แล้ว หนังสือเล่มไหนนะ อ๋อนี่ไง ขอบใจนะที่ช่วยอ่ะถ้าไม่มีนายฉันคงเอื้อมไม่ถึงแน่ๆเลย แต่ว่าสำหรับสาวขายาวง่ายมากที่จะเอื้อมถึงเพดาน โอ้ยเจ็บโอ้ยหัวฉันจะโนไหมเนี่ย หรือเวลาเดินผ่านประตูก็อย่าชะล่าใจ โอ้ยบ้าเอ้ย หรือเวลาเดินในสวนคุณอาจจะเจอกิ่งไม้ที่มันอยู่ข้างบนสูงมากๆอยู่แล้ว โอ้โห นี่ฉันต้องเจออะไรแบบนี้อีกนานเท่าไหร่กันเนี่ย ตลอดชีวิต เฮ้ยยายสั้นมาช้าอีกแล้วตามเคยอ่ะ เธอฉันมาแล้วเฮ้ยกว่าจะมาได้นะ เอานี่เอาหมวกกันน็อกไปใส่ เราจะไปกันแล้วปะเดี๋ยวนะ เร็วเข้าสิ โอเคพร้อมแล้วจ้า เยอะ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  คิดว่าจะง่ายกว่านี้ซะอีกอะ เออนี่เธอทำไมมาถึงหนักจังอะ เฮ้ยสวยอะสวยจังเลยมาปั่นจักรยานไม่ต้องเหนื่อยเลยนะนี่เหมือนฉันปั่นมาเองตลอดทางยังไงก็ไม่รู้อะ นี่เธอตึกนี้สวยจังเลยอะงั้นเรามาถ่ายเซลฟี่กันมะอะโอเคโอเค เฮ้ยไม่เห็นไม่เห็นฉันเลยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ดูสิเห็นแต่หน้าผากถ่ายใหม่เลยนะอ่ะแล้วตอนนี้ก็ยิ่งดี เห็นแต่คอฉันเนี่ย เฮ้ยแบบนี้ไม่ได้หรอก แล้วจะทำยังไงเนี่ย อ๋อฉันรู้แล้วทำแบบนี้ดีกว่า เฮ้ยเจ๋งอะ ว้าวแบบนี้เราก็มีรูปเซลฟี่น่ารักเป็นของพวกเราเองแล้วนะ เฮ้ยวันนี้ออกมาชิลซะหน่อยผับเนี่ยเปิดเพลงมันส์อ้าวเพลงช้า แหมต้องเต้นคู่ซะด้วย ไงนายสนใจมาเต้นคู่กับฉันมะอ๋อเออได้ถ้าความสูงของฉันไม่เป็นปัญหาสำหรับเธอแล้วกันนะ นายเต้นเก่งเหมือนกันนะแต่ว่างั้นเราลองดูแบบนี้ดูไหม โอเคโอเคเป็นไงดีขึ้นมะดีเลยแบบนี้พวกเราก็เต้นคู่ได้สนุกขึ้นแล้วอะ อ้าวไงจ๊ะมายาไงโรสพวกเธอพร้อมออกกำลังกายแล้วนะหนึ่งสองเอาล่ะทำตามฉันได้เลยกางแขนออกแล้วทำแบบนี้เย้ยเย้ยหัวฉัน เย้ยหน้าอกฉันงั้นทำสควอชไปด้วยดีกว่า ยื้อให้ผมฉันเอาล่ะทีนี้เปลี่ยนท่าเป็นท่าหมุนไหล่เฮ้ยกว่าจะเปลี่ยน นี่เธออยากเล่นบอลไหมเอาสิ เฮ้ย นี่มันเล็กมากเวลาอยู่ในมือฉันน่ะ อ่ะเธอรับนะ <laughs> เล่นแบบนี้สนุกดีนะ ไงโรสไงเธอนี่ขอเข้าไปหน่อยสิเปียกหมดแล้วเออเออเข้ามาสิแต่ว่าเออคือเธอถือไหมได้เลยอืมเราดันเปียกแทนซะงั้นน่ะนี่เธอขยับเข้ามาใกล้ๆสิใกล้ยังไงฉันก็เปียกอยู่ดี ไงโรสฉันมาแล้วโรสเสียงอะไรสงสัยวัยรุ่นทะเลาะกันละมั้งโรสแกหูหนวกหรือไงเนี่ยฉันต้องหาวิธีทำอะไรสักอย่างเฮ้ยมีอาแกนี่นะสายตลอดเลย โรสฉันมาแล้วเอ้านั่นลูกโป่งใคร เธอเองทำอะไรเนี่ยเพิ่งมาเหรอฉันมานานแล้วแต่เธอไม่เห็นฉันน่ะเรียกตั้งนานจริงเหรอเมื่อกี้ฉันนึกว่าเสียงนักเลงตีกันเออขอสั่งค็อกเทลแบบเดียวกันค่ะขอบคุณ เธอมองไม่เห็นฉันเองนะสินี่ครับที่สั่งเออขอแบบเดียวกันไม่เอานมค่ะโทษทีไม่ขายแอลกอฮอล์ให้เด็กนะจ๊ะเฮ้ยก็ได้ยังไงซะก็อาจจะช่วยทำให้ฉันสูงขึ้นสักวันน่ะเฮ้ยเบื่อจริงๆเลย คุณชอบเรื่องฮาๆระหว่างสองสาวต่างไซส์ไหม คอมเมนต์เลยว่าคุณมีเพื่อนต่างขนาดกันบ้างไหม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปฮาๆจาก Troom Troom Wow กดเลย